มาผมก็กินสปาเกตตี้ อร่อยมาก ก็นะครับทุกคนเนาะเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ Cradle Mountain Lodge นะ เดวิดก็กำลังจะไปเช็คอินนะครับ ฝั่งนู้น นี่เลย คิดว่าต้องใส่แมสด้วยนะครับ See you David.
Back soon.
<laughs> เนี่ยครับทุกคน ครั้งที่แล้วที่เรามาก็คือแบบ บรรยากาศก็คือหน้าร้อนนะครับ แต่เห็นไหมหน้าร้อนก็ใส่เสื้อแบบแจ็คเก็ตนะพออยู่ข้างบนนี่คืออากาศเย็นนะครับ
And there we are. That's our house for the next 3 days, 2 nights.
ว้าว เห็นข้างหลังผมไหมครับ นี่ก็จะเป็นวอมแบทนะ ตัวใหญ่มากเลยแบบ อ้าว นี่เธอจะมาโดนชนฉันอยู่เหรอเนี่ย ครั้งแรกนะครับที่ผมแบบว่า เจอวอมแบทตัวใหญ่แล้วแบบ นั่งกินหญ้าอยู่ข้างทางเนี่ย ข้างผมเนี่ย โอ้โห เนี่ย คือไม่สนอะไรเลยนะ เนี่ย กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยเลยนะครับ เนี่ยวอมแบท คล้ายๆจิงโจ้นั่นเองนะครับ แต่แบบเป็นตระกูลเดียวกันกับจิงโจ้นั่นแหละ อะ
Hello there. Come and have a look at our room. This is a special treat for you for Christmas.
For me?
Yes.
Okay.
There's only 5 of these rooms here at Cradle Mountain, and they're the best room in the whole hotel. You come in, you've got this sort of like big mini bar. It's like a huge mini bar.
Yes.
And there's all the coffee machine and lots of things, tea and coffee, free gifts because someone's an Accor Diamond member. <laughs>
Wow, that is
So we get lots of free, and they gave us some sparkling wine as well, which we've put in the fridge to chill.
okay. We just have our afternoon snack really. Is a party.
It's nice.
So these are our complimentary. <laughs> A lot.
หลังจากที่เรามาถึงที่ Cradle Mountain แล้วนะครับ ก็แพ็คกระเป๋าแล้วก็พักผ่อนนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณสัก1 ทุ่ม
7 o'clock.
ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านอาหารนะครับฝั่งโน้นนั่นแหละ Big one.
Oh, he's got his head in the bushes eating.
Oh, look, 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 look there.
There's a wombat.
When we come here last time, this is like white.
Yes, with frost.
Frost, yeah, like all here.
Yeah.
Last time, frost.
On the last day, it was all covered in frost. It was really strong frost.
Yeah. Yes. อากาศเย็นมากเลยนะครับมีน้ำแข็งค้าง น้ำแข็งเกาะบนรถด้วยนะครับ
Where's the life I? Where's my shy hood? Is this called living?
ก็นะครับทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ร้านอาหารเดวิดกำลังไปสั่งอาหารอยู่นะครับเนาะวันนี้นะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เพราะว่ามันดึกแล้วหรือเปล่าว่าตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็รออยู่เนาะก็คืนนี้ผมกินน่าจะกินสปาเกตตี้นะครับ เดี๋ยวถ้าอาหารมาเดี๋ยวผมไปดูนะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเคยเห็นอยู่นะเพราะว่าผมครั้งที่แล้วที่ผมมาผมก็กินสปาเกตตี้ซีฟู้ดเหมือนกัน
It's very Aussie, chicken parma. And with gravy to put your chips.
Yeah, look at that. Tasty. Hot.
Oh, no.
<laughs>
Oh.
Hot. One of this?
Yeah. With gravy.
อร่อยมาก Tasty. Very good. I'm gonna enjoy my food tonight. <laughs> It's really good. No kidding.
I know you love it here, this one.
This is the
Oh.
Look at this. And it's really hot still.
Maybe.
Because normally they don't put cheese in this.
Mm. It's a really good parma.
Compared to last night, what do you think?
Oh, it's so much better.
<laughs> กินอาหารเย็นเสร็จแล้วนะครับเนาะก็เป็นสปาเกตตี้นั่นเองครับเดวิดก็เป็น chicken parma เนาะ
Oh,
ไก่ parma อร่อย
so good.
อร่อยมากๆนะครับ Happy already. <laughs> ตอนนี้คืออากาศเย็นแล้วก็หนาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็กำลังหาวอมแบทแล้วก็ kangaroo อะ Where is it kangaroo? There is a wombat. There is a wombat.
Wombat.
อย่างที่หลายคนเห็นนะครับว่าตอนนี้วอมแบทก็คันเนาะ วอมแบทเนี่ยก็มีลูก ในกระเป๋าเหมือนกับแคนการูนะครับหรือว่าจิงโจ้นั่นเองแล้วก็ กินหญ้านะครับแล้วก็วอมแบทนี่ไม่กลัวคนเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเจอผู้คนบ่อยนะครับ
Hungry. Look at that. Yummy.
เรายังพักอยู่ใน Cradle Mountain อีก1วันนะครับพรุ่งนี้ก็ มีกินอาหารวันคริสต์มาสกับเดวิดนั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะขอบคุณครับบ๊ายบาย